เรามาที่สนามกอล์ฟวิวซ็อกเกอร์ครับถือว่าเป็นหนึ่งในสนามที่ดีที่สุดเพราะ ขอยืมปืนหน่อยเอาเฮ้ยไม่กระสุน ปืนลมปืนลม แบงค์เดี๋ยวพี่จะลุยแล้วนะ ฮะ แบงค์เดี๋ยวพี่จะลุยแล้วนะ
เธอจะทิ้งฉันไปใช่ไหม
พี่จะลุยแล้วนะ
อย่างนั้นก็ห้ามไม่ได้
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้อยู่กับกอล์ฟฟาเธอร์วันนี้เรามาที่สนามกอล์ฟวิวซ็อกเกอร์ครับสนามค่อนข้างดีเลยเพราะว่าเราเล่นในสนามฟุตซอลถือว่าเป็นหนึ่งในสนามที่ดีที่สุดเพราะว่าเราต้องการเล่นในสนามหญ้าเพื่อสไลด์ขาได้ และยังมีลมพัดตลอดเวลาครับสนามนี้ถือว่าเยี่ยมครับเอาไป5กะโหลกครับพี่เดียวดูแล้ววันนี้น่าจะเป็นสาย sniper ครับเพราะว่ากติกานี้เขากำหนดกระสุนซึ่งเราปืนรัวมาเพราะนั้น เราจะต้องเปลี่ยนกลยุทธ์การเข้าทำครับเดี๋ยวไปดูกันว่าจะมันแค่ไหนแต่ก่อนไปดูผมให้ไปดูบังเกอร์ที่เราตั้งก่อนครับจากที่ค่อนข้างโอเคครับมีการแบบมีบังเกอร์คู่ตรงกลางทำให้เราแบบสามารถ เปลี่ยน วิธีการบุกได้เปลี่ยนกลยุทธ์การบุกส่วนสาย sniper เราก็จะรู้ว่าเขาจะยืนอยู่ข้างหลังนี้แล้วส่องจากระยะนี้เพราะนั้นโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มเกมแรกกันครับเราอยู่กับแชร์ครับ Galaxy Dog ครับผมโตโตโตโร่ครับแล้วก็นายวันช็อตพี่ปิ๊กสไนครับแล้วก็แบงค์บิ๊กเฮดครับโอเคครับเดี๋ยวไปลุยกันเลยครับไป เหลือใคร พี่คิวโดนใครยิงอ่ะ โดน
ไม่รู้ว่าโดนจากไหนมาไม่รู้อะ
อ๋อโอเคครับเกมแรกก็เป็นชัยชนะของทีมเราแล้วครับผม ใช่มาแล้วมาแล้ว โอ้ยโอ้โหโดนขา ผมโดน
ขวามาหนึ่งแล้ว
โดนว่าพี่ลุยเองพี่ลุยเองพี่ลุยเอง เปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผน โดนตูดไหม ไม่โดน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  โอ้ยยังไม่โดนหรอโอเคผมโดนผมโดน ผมโดนพี่เดียวผมโดนพี่เดียว แบงค์โดนลุมครับแบงค์โดนลุม โอ้เพียบเพียบโอ้เฉียวหัว ใช่เอ๋ ขอยืมปืนหน่อยเอาเฮ้ยไม่กระสุน ปืนลมปืนลม ได้ ต่อ โอเคครับรอบต่อไปจะเล่นเป็นแบบทัวร์นาเมนต์ประเภททีมครับทีมละ3คนครับทีมพ่อก๊อฟก็จะมีพ่อก๊อฟอีคิวแล้วก็อาแบงค์ครับผมโอเคครับวันนี้เจอกันครับกับกติกา3x3 เฮ้ยโดนปืนไปอะไรปะ โอเค โอ้ยโดน ไป แบงค์ดูหลังไว้แบงค์สั่งอีคิวฝั่งขวาหน่อยโตมาขวาโตมาขวา ตอนนี้ต้องรัดกลุ่ม ตอนนี้ต้องรัดกลุ่มรัดกลุ่ม แบงค์เก็บตัวนี้ก่อนดีกว่า แบงค์เดี๋ยวพี่จะลุยแล้วนะฮะ แบงค์เดี๋ยวพี่จะลุยแล้วนะ
เธอจะทิ้งฉันไปใช่ไหม
พี่จะลุยแล้วนะ
อย่างนั้นก็ห้ามไม่ได้
เนี่ยไม่โดนหรอ แบงค์พี่จะขึ้นแล้วโตอยู่ไหน อีคิวขึ้นมาสีส้มมันนึงระวังด้วยแบงค์เก็บโตไป คิวปืนสั้นอยู่ไหนปืนสั้นอยู่ไหนปืนสั้นตายครบยัง แบงค์ปืนสั้นบังเกอร์ไหนเดี๋ยวรู้เอง โตมาแบงค์โตมา โดนไหมครับ โอเค แบงค์ลุมเหลือใครเหลือใครโอเคตัวนี้เดี๋ยวจัดเอง ใจเอ๋ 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 โดน โดนไหม
Target locked.
เหลือใครอ่ะ มาปล่อยเขาเข้ามาเหลือใครจัดให้เขาเหลือตัวเดียวเหรอ จุดเด็ดจุดเด็ด ครับ นี่ถามพวกพี่เหรอ ดูให้หน่อยจะย้อยใส่หัวเขา อ่ะจึ๊บ ไปไหนแล้ววะ โอ้โดน โดนโดน โดนโดน จบไปด้วยความมันครับ4 ชั่วโมงเต็มๆครับวันนี้ก็สนุกสนานกันมากครับ วันนี้ก็ขอบคุณ Devil Mad Mod ครับที่จัด อีเวนต์สนุกๆแบบนี้ครับแล้วเจอกันคราวหน้าครับ ความมันอยู่ในวิดีโอถ้าคุณต้องการสนุกและมันแบบนี้มาแจมกับเราครับเจอกันครับ See you.
Godfather.